คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับแอดซานเดิมเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้เปลี่ยนเกมดีกว่านะเกมนั้นแบบว่า ค่อยไปเล่นดีกว่านะเรามาลองกลับมาเล่นจินนี่นายจ๋าดูดีกว่านะเขาบอกว่า มันกำลังมานะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เอาละฮะ ฝากมา 3,000 บาทนะครับผมไป ลองใช้สูตรสักหน่อยนะผมไม่ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วนะกับเกมจินนี่นะครับผม ไม่รู้ว่ายังจะปั้งปุริเย่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็ต้องมาลุ้นกันฮะ อุ้ย ไม้6 บาท แตกสวยนะแตกทีละ2แถวอย่างเงี้ย ไปฮะ เพิ่มไปฮะเพิ่มไปเรามีงบอยู่นะ โบะมาเฮ้ยสวยนะ2ลายตลอดเลยตั้งแต่เริ่มเกมมาแล้วเนี่ย6 ครั้ง scatter ต้องเข้าบ้างแหละ เมื่อวานเล่นมาจองนะ scatter กว่าจะเข้านะไอ้เหี้ยสุดท้ายนะถึงจะเข้าโอ้โห เกือบแตกนะ เฮ้ยสวยครับผม บวกมา3ลายสัตว์ scatter เหมือนจะมาก็ไม่มานะ ก็ผมจะใช้สูตร auto ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่า scatter จะเข้านะ อันนี้ผมไม่ได้เปิดเอ้ยผมเปิดนี่หว่าแต่ทำไมมันช้าๆวะ นะ หรือว่าไปเล่นมาจองมันเร็วมันเร็วเกินไปนะพอมาเล่นเกมอื่นมันก็เลยดูช้าๆ โอ้โห scatter แล้วก็วายไม่เข้าเลยวะเฮ้ยสวย เอาแล้วไปกันต่อครับผม อุ้ย นึกว่า scatter เข้ามา2ตัวไอสัตว์ มาครับผม ลองดูฮะปรับเป็นไม้สัก100ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเรายื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมว่า scatter มันน่าจะเข้านะครับผมไป10 ครั้ง โบะมาโบะมาโบะมา10 ครั้งนี่ถือว่าแพงอยู่นะเพราะว่า1เรามีแค่ 3,000 ใช่ไหม กดไป10 ครั้งนี่คือ 1,000 แล้วนะมาอีกสัก10 ครั้ง อุ้ยไอสัตว์อีกตัวเดียว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ นั่นไง ไปฮะ วัดใจ10 ครั้ง2 3 4โอ้รัวรัวรัว รัวรัวเงินกูหายไปรัวๆครับผม เหลือ 1,000 ไอสัตว์ได้ฝากเขาใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยเข้าเหอะเข้าเหอะไม่ไหวนะหมดตูดนะ หมดนะเนี่ยหมดนะเนี่ย700 700 500สัตว์ โอ้โห ไป มา25 30 ครั้งครับผม ถ้าไม่เข้านี่ผมต้องฝากเติมใหม่นะเพราะว่า25 30 ครั้งนี่ก็400พอดีนะ เอ้ยไม่ใช่ดิถึงแล้ววะ ไม่น่าถึงนะ50เฮ้ยวายวายแนวตั้งตัวพลิกเกมสวย ต่อชีวิตหน่อยฮะ240 บาทก็เอาครับผม มา เฮ้ย สวยไอ้เชี่ยจะหมดตัวอยู่แล้วถ้าไม่เข้านี่คือ ยังไงก็ได้ฝากใหม่นะโอ้โหไอสัตว์ขอบคุณพี่จินนี่นายจ๋ามากฮะ12 ครั้งกดไปเลยฮะ มา เอาสหรัฐบอกวายมาหน่อยดีกว่า เสกเข้ามา เสกเข้ามา เพื่อนๆเคยดูเรื่อง The Witcher ไหมไอเกมจินนี่เนี่ยมันไอตัวจินนี่เนี่ยมันไปอยู่ในหนังเรื่อง The Witcher เลยนะ โคตรเท่อะ ไปฮะ ขอฟรีสักครั้งหนึ่งได้ไหม เต็มแผงสวยฮะ โอ้โหไม่เข้าไปสัตว์ ครั้งนี้ผมว่าไง สวยบวกฟรี1 ครั้งครับผม เอาแล้ว เอาแล้วอุ้ย เต็มแผงฮะ330 บาท ถือว่าโอเคยืดชีวิตได้อีกครับผม75 บาทมาแล้ว โอ้ ดาบเข้าอย่างนี้สวยดิฮะบิ๊กวินแน่นอนเท่าไหร่ฮะ560 บาทแล้วผม จุกรู เอาแล้วกำไรเรากลับมาคืนแล้วฮะ เอ้ยยังไม่กลับมาดิทุนเรา 3,000 นะลืมไป เชี่ย ไปกันต่อครับผม อุ้ยเชี่ยอันนี้สวยแต่ไม่บิ๊กวินนะ มาผมบวกมา 2,500 ครับ ถือว่าแจ่มจรัสอยู่นะอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ต่อชีวิตได้ฮะ ไปฮะ คือบอกเลยว่าถ้าไม่เข้า scatter ดอกเมื่อกี้นะยังไงผมก็ต้องเติมใหม่ฮะหมดตูดแน่นอนนะผมลอย เราจะปั้นได้เราต้องใจใหญ่นิดนึงนะ ไม้ร้อยฮะ scatter ไม่ก็วายแนวตั้งเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ย เฮ้ย800ไอสัตว์ เฮ้ยมาเริ่มมาดีแล้วฮะ คือเมื่อกี้แบบว่า ถ้า scatter ไม่เข้าจริงๆนะ น่าจะหมดตูดเลยฮะ10 ครั้งตลอดงานนะผม10 ครั้งตลอดงาน scatter หวังเดียววะหวังวายแนวตั้งกับ scatter โอ้โห2 ตัวว่ะตัวที่3ไม่มานะ ไปลองดูฮะมา200 scatter scatter เข้าเหอะเข้าเหอะเข้านี่คือแบบ ชีวิตเปลี่ยนนะ เป็นมหาเศรษฐีดูไบได้เลยนะ โอ้โห อีกสัก10 ครั้งไปผมว่าน่าจะทำได้นะมา Scatter มาเพื่อนอันสุดท้าย โอ้โห จบกัน ไปฮะลดลงมาหน่อยดีกว่า ไม่งั้นหมดตูดนะเหมือนเดิมครับผม ไม้ร้อยนะ ได้แค่10 ครั้งเท่านั้นนะครับผม ครั้งที่4เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้ก็เฮียละ เดี๋ยวจะเชื่อนะ scatter โอ้โห ไป หมดตูดแน่นอนพันสุดท้าย ถ้าไม่เข้าเฮ้ยวายแนวตั้ง มาอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งสวย ติดมา ไอสัตว์ ได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้ใจโคตรหายนะ scatter ไม่เข้าแน่นอนฮะ แต่แบบมาแล้วไง มาแล้วไง เอาแล้วฮะไอเชี่ยวายแนวตั้งเห็นไหมบอกแล้วว่าช่วยชีวิตได้โคตรแรงนะครับ โอ้โห เป็นไงเป็นไง super mega win มาเท่าไหร่ มาเท่าไหร่หมื่น ติดแหวน3วงครับผม โอ้โหถ้าไม่ได้วายแนวตั้งนี่ยังไงก็หมดตูดฮะพันสุดท้ายเมื่อกี้ไม้110 ครั้งครับผมวัดใจนะ โอ้โหมาฮะ มาแล้วครับผมไป จัดไป200 scatter จงเข้ามา จินนี่เสกพรให้มา ในหนัง The Witcher แม่งไอจินนี่นี่มันสามารถให้พรกับผู้ที่เปิดฝาแบบปลดปล่อยมันได้นะ3คอไปอะไรก็ได้โคตรเท่อะ มันอยู่ในน่าจะเป็นใน Netflix หรือว่าอะไรสักอย่างนะตอนนี้ทำซีซั่น2แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะแต่ถ้าใครไม่ดูเนี่ยก็น่าจะไม่รู้เรื่องนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่า ผมนึกได้ไงมันชื่อจินนี่เหมือนกันนะ มาฮะ ไม้50ครับผม ลองเคลียร์หน้ามันทิ้งดูก่อนนะ แต่ถ้าเข้า scatter นี่ก็ถือว่าโชคดีครับผมเอากำไรมาเล่นต่อฮะ อย่าบอกนะ ว่าไม่ได้กำไรแถมขาดทุนอีกนะ ไปฮะเคลียร์ทิ้งไปหมด อย่าเพิ่งเข้านะ scatter อย่าเพิ่งเข้านะ ถ้าเข้านี้แบบว่า เสียดายมากนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้า โอ้โหเกือบไอสัตว์ เพราะว่าผมจะปรับเป็นไม้ใหญ่นะแล้วก็ ค่อยไปเข้าไม้ใหญ่นะครับ ไป เข้ามาเหอะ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  เข้ามาเหอะเพื่อน โอ้โหโคตรเปลืองนะไม้ใหญ่นะแต่ถ้าเข้า scatter ของจินนี่เนี่ยก็เฮบึ้มบั้มครับผมแต่งโบบะแน่นอน มา scatter scatter เพื่อนรัก scatter เพื่อนรัก โอ้โห ไป10 ครั้งครับผม มาเหอะมาเหอะ โอ้โหติดแต่เต็มแผงนะได้อยู่ 4,000 ครับผม โอ้โห เชี่ย อีกตัวเดียว ไปฮะเราต้องฝืนนะ ผมชอบฝืนอยู่แล้วครับผม ฝืนไปดื้อๆนี่แหละมา เข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่าบอกนะว่า ไม่เข้าเลย โอ้โหเขายากจังวะวันนี้ วิติดวายมาครับผม 1,800 นะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอให้ติดวายเยอะกับสัญลักษณ์เยอะๆนะ ยังไงก็ไหลต่อได้เรื่อยๆฮะ3,700 มาดิอุ้ยสวยครับผม 1,900 นะ แต่ว่ามันติดตัวอักษรนะครับผมมันก็เลยไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นติดตัวอักษรแล้วบวก y เนี่ย เอ้ยสัญลักษณ์แล้วบวก y เนี่ยได้เยอะกว่าไปฮะไม้ 1,000 10 ครั้งเฮ้ย มาไอสัตว์ไม้พันในเชี่ยเมื่อกี้ลั่นปืนกดไม้พันนะ นึกว่าจะปรับเป็น500นะเฮียมันปรับไปถึง 1,000 นะครับผมไปวัดใจ5ครั้งครับไม้พัน มีสิทธิ์ลุ้นคูณ20 30นะ โอ้โหอย่าบอกนะไม่ได้เฮียเลยนะ ไม้พันเพื่อนไม้พันไอสัตว์มึงต้องมาแล้วไอเฮียมา กูโคตรลุ้น15คูณ15โอ้โหไม่ติดครั้งสุดท้าย สุดท้ายสวยมาดิ 6,000 คูณ 20ครับผม120,000 6 2 12ครับผมเพราะมันคูณ20นะเอาดิ โอ้โหไม้พันมามันคือมันบิน 6,000 ใช่ไหมแล้วมันคูณ20ปีครับผม ไอ้เชี่ยเป็นไงอะเป็นไงอะ โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนนะผมชีวิตเปลี่ยนเลยครับทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ มาครับมาเลย5ครั้งครับผมนี่คือข้อเดียว5ครั้งนะ120,000เห็นไหม6 2 12ฮะบวกไปอีก6ครับผมแล้วคูณไปอีก20นะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ฮะ ติดมันเปล่าคูณ25โอ้โห พอครับผม ไม่หนีไม่ได้ไม่เลิกไม่ได้ครับผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะไอ้เหี้ยเกินคาดว่ะเกินคาดเลยนะ คือผมลั่นไปกดไม้พันเว้ย ตอนแรกคือผมคิดว่าจะแบบ5 250แล้วเป็น เท่าไหร่วะ500อะไรเงี้ยผมจะเอา500นะ แต่บังเอิญไปกดไม้ลั่นเป็นไม้พันแล้วมันเข้าเลยนะไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้เสียงแหบเลยอ่ะขอกินน้ำแป๊บนึงนะไอ้สัตว์ อ่ะเชี่ย แสนโอ้โหแสนเลยอ่ะ มันไม้พันนะต้องเข้าใจนะครับผมแล้วคูณ20ไปเมื่อกี้ด้วย ดีนะมาติดดอกสุดท้ายนะไม่งั้นแม่งหมดตูดเว้ย เรายื้อกันมานานมากนะครับผมกว่าจะได้เนี่ยโอ้โห ไอสัตว์ทุนแค่ 3,000 นะ เชี่ยแตกมาโคตรเวอร์นะเข้ามา20แล้วมันเป็นไม้พันด้วยไอเชี่ยเอ้ย โคตรเอานะ ไปครับผมวันนี้ซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปใช้ตังก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ